ถความหมายที่สองนะแปลว่ากำลังความสามารถ ข้อนี้มีมากกว่าหนึ่งความหมายทั้งสองคำถูกไหมคะกาเลย ข้อที่สอง มือถือ มือถือเธอว่ามีกี่ความหมาย ใครว่าสองยกมืออ่ะ อ่ะสาวน้อยด้านหน้าอ่ะไม่เป็นไรนะให้กำลังใจเพื่อนเพื่อนเป็นตัวแทนของเราชาวสตรีศรีน่าน อ่ะ ว่าไงคะลูกความหมายที่หนึ่งแปลว่าอะไรลูกอ่ะน้องพูดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครู ส่งเสียงแทนให้ ความหมายที่หนึ่งคืออะไรลูกมือถือ โทรศัพท์โทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะโทรศัพท์ แล้วอีกความหมายหนึ่งอ่ะ ใช้มือเราอ่ะถือใช่ไหมความหมายที่สองอ่ะไม่ใช่เพราะว่าข้อสอบข้อนี้เห็นคำว่าคำไหม เห็นไหมเห็นคำว่าคำป่ะเพราะถ้าเมื่อกี้ท่านถ้าน้องตอบครูว่า หนูใช้มืออ่ะ มืออ่ะถือมือเป็นประธานแล้วถือเป็นกริยาอันนั้นเป็นประโยคถูกไหม เข้าใจยังอ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นมือถือมีกี่ความหมายลูก หนึ่งตัดออก หนุ่มสาวกี่ความหมาย หนุ่มสาว ก็คือหนุ่มสาวอ่ะคือวัยรุ่นบุคคลทั่วไปที่มีอายุอยู่ใน ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะที่เขามีการบัญญัติช่วงอายุว่าเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะยังเป็นผู้ใหญ่อยู่อะไรแบบอันเนี้ยถูกไหมก็คือเนี่ยวัยหนุ่มสาวก็มีความหมายเดียว แม่พิมพ์มีกี่ความหมาย แม่พิมพ์เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนถูกป่ะแม่พิมพ์ความหมายแรกคืออะไร เหมือนแท่นพิมพ์ ถูกป่ะแท่นพิมพ์ ถูกไหมอ่ะความหมายที่สองของแม่พิมพ์คือ อาจจะใช้อุปมากับคนบุคคลที่ประกอบอาชีพครูอาจารย์ถูกไหมแม่พิมพ์ ไม่ว่าจะครูอาจารย์ผู้หญิงผู้ชาย ใช้คำว่าแม่พิมพ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอข้อสอบคำว่าพ่อพิมพ์ ผิด ใช้คำว่าแม่พิมพ์